จะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่หนึ่ง การออกเลขรางวัลหวยเลขหกโต เนื่องจากเสี่ยงเอาหกหน่วยบานจากหกสิบหน่วยบานมาเป็นผลการออกเลขรางวัล ผู้เสี่ยงจะได้รับผลทางเลขห้าโตเลขสี่โตเลขสามโตเลขสองโตและเลขหนึ่งโตท้าย ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สอง หน่วยบัตรหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สอง ได้แก่หมายเลขสามขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขสามพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สอง เงื่อนไขในการรับเอาเงินรางวัลของพัฒนาใบหวยที่ถูกรางวัลต้องอยู่ในสภาพปกติบ่มีรอยหลุดขีดขาดเปื้อนบ่ปลอมแปลงตัวเลขใดๆท่านจึงสามารถได้รับเอาเงินรางวัลได้ในไลน์สิบวัน นับตั้งแต่มื้อออกเลขรางวัลเป็นต้นไป ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักพัน ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สาม หน่วยบัตรหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขหนึ่งขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขหนึ่งพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สาม การจัดตั้งการออกเลขรางวัลของพัฒนาแม่นรวมศูนย์อยู่บ่อนเดียวที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทรัฐวิสาหกิจแห่งพัฒนา ซึ่งจะนำใช้เป็นการออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศมีจุดประสงค์ให้ประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์ในการเสี่ยงโชคชิงรางวัลด้วยความสมัครใจเท่านั้น ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สี่ หน่วยบัตรหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่สี่ได้แก่หมายเลขห้าขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขห้าพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สี่ เพื่อรับประกันความโปร่งใสในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้ง ไม่ได้รับเกียรติเข้าร่วมเพื่อเป็นสักขีพยานและปฏิบัติหน้าที่เฮ็ดกิจกรรมจากบรรดาท่านคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลทั้งเจ็ดภาคส่วน ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องรับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักเป็นครั้งที่ห้า หน่วยบัตรหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่ห้า ได้แก่หมายเลขหกขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขหกพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่ห้า บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนามีภาระบทบาทในการเคลื่อนไหวพิมพ์จำหน่ายใบหวยพัฒนาทุกประเภทด้วยการนำใช้หลายภาคส่วนเศรษฐกิจเข้าร่วมโดยมีการซื้อขายผ่านผู้ขายหวย และการซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันที่ได้รับอนุญาตตามระเบียบการ ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบัตรและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย และต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการเสี่ยงหน่วยบัตรหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่หกขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ หน่วยบัตรหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่หก ได้แก่หมายเลขสองขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขสองพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ย่อคันยกเพื่อเสี่ยงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนห้องรับทางด้านนอกเป็นครั้งสุดท้ายขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น
และในเวลานี้หน่วยบานทั้งหกหน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตำแหน่งที่เสี่ยงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และทำการขายหน่วยบานเพื่อจะเสนอผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่สี่ ออกข้างวันที่เก้าเดือนมังกรปีสองพันสิบหก รางวัลเลขหกโต เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข สามศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ห้า สามศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ห้า เลขห้าโตได้แก่หมายเลข ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ห้า เลขสี่โตได้แก่หมายเลข ศูนย์เก้าศูนย์ห้า ศูนย์เก้าศูนย์ห้า เลขสามโตได้แก่หมายเลข เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า เลขสองโตได้แก่หมายเลข ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขห้า หมายเลขห้า ผลการออกเลขรางวัลเลขหกโตก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแมนจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลสลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้า ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน ได้ให้เกียรติขึ้นมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัลขอเรียนเชิญ สลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้า ซื้อหนึ่งเกมสามารถลุ้นได้ถึงห้ารางวัล สลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้าหน่วยที่หนึ่งได้แก่หมายเลขหนึ่งห้าหมายเลขหนึ่งห้า รางวัลที่หนึ่งมูลค่ารางวัลเริ่มต้นหนึ่งเตี้ยกีบบวกเงินรางวัลสะสมถ้ามี หน่วยที่สองได้แก่หมายเลขสองหนึ่งหมายเลขสองหนึ่ง รางวัลที่สองมูลค่ารางวัลห้าล้านกีบ หน่วยที่สามได้แก่หมายเลข หนึ่งหนึ่งหมายเลขหนึ่งหนึ่ง รางวัลที่สาม มูลค่ารางวัล สองแสนกีบ หน่วยที่สี่ได้แก่หมายเลข สองเก้า หมายเลขสองเก้า รางวัลที่สี่มูลค่ารางวัล สามพันกีบ และรางวัลพิเศษมูลค่ารางวัล สิบล้านกีบ และหน่วยที่ห้าได้แก่หมายเลข ศูนย์แปด หมายเลขศูนย์แปด ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ผลการออกเลขรางวัลสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแมนจะได้ทำการทวนคืนผลการออกเลขรางวัลทั้งหมดให้บรรดาท่านได้รับทราบอีกครั้ง
ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่สี่ ออกครั้งวันที่เก้าเดือนมังกรปีสองพันยี่สิบหก รางวัลเลขหกโตเลขที่ออกได้แก่ สามศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ห้า สามศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ห้า เลขห้าโตได้แก่หมายเลข ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ห้า เลขสี่โต
ท่านผู้ชมที่ท่านได้รับชมผ่านไปแล้วนั้น ก็แม่นผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ สี่ ของวันศุกร์วันที่ เก้า มังกร สองพันยี่สิบหก ข้าพเจ้าจะขอทวนคืนให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับทราบกันตื่มอีกครั้งหนึ่ง ผลการออกเลขรางวัลเลขเสียงหกตัวได้แก่หมายเลข สามศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ห้า เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ห้า เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์เก้าศูนย์ห้า เลขสามตัวได้แก่หมายเลข เก้าศูนย์ห้า เลขสองตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์ห้า และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขห้า จากนั้นสืบต่อออกสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ออกห้าครั้งด้วยกัน ได้แก่หมายเลข หมายเลข ห้าหนึ่ง ขออภัยท่านผู้ชมหมายเลข หนึ่งห้า อ่า แล้วก็หมายเลข สองหนึ่ง หมายเลข หนึ่งหนึ่ง หมายเลข สองเก้า และหมายเลข ศูนย์แปด นี่ก็คือผลการออกเลขรางวัลของหวยพัฒนาประจำงวดที่ สี่ ของวันศุกร์วันที่ เก้า มังกร สองพันยี่สิบหก มาฮอดนี้เวลาของการถ่ายทอดสดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาก็แม่นได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในงวดต่อไปสำหรับมื้อนี้สบายดี
เพื่อแบ่งปันไปพัฒนาชาติตนได้.